คล้ายๆ พวกเราอะ มันก็ยกกันไป ยกกันไป
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม แซมคนเซราะกราว ไปดูน้าแกทำอะไร ไป แดดร้อนเปรี้ยงๆ ยามเที่ยง ปาด ยกปลาไหม วิ่ง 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 โอ้ย วิ่งไม่ทันครับ น้ายกเสร็จแล้ว นี่ครับ โอ้ แดดเปรี้ยงๆ เลยครับ โอ้ ดูปลา ลูกปลากระโดด จังยอง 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 นี่ครับ นี่ซูมให้ดู ไม่ต้องซูมครับ นี่ โอ้ หลุดเปรียบป๊อบเปรียบป๊อบเปรียบป๊อบเลยครับ
ปลาหยังก็ ปลาซิวก็
จังว่าแล้ว นี่ โอ้ น้ำขึ้นครับ ត្រីតូច ត្រីរត់ទៅ
ទឹក ចូលមិនលកពេះចាញ់វិញមកវ៉ា
ណា อ๋อ ចូល
ឃើញត្រីសបង
ឃើញតែត្រីសនេះ អ៊ីងដាក់ទៅបូណា បូតូចនេះនោះ ដាក់ទូ นี่ก็เรามาดูน้าใส่ลูกปลาครับ ใน อ๋อ កូនត្រីស ធំត្រីសនេះนะครับ ปนุก็ដាក់ទៅបូនោះ นี่ครับ ยามเที่ยงก็ไม่มีอะไรมากมาย ยกปลา ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ